นี่เป็นคลองหน้าเรือตอแปดหนึ่งสามนะครับ คลองไม่ได้ใหญ่มากนะ ตรงนี้น้ำทะเลน่าจะขึ้นถึงนะ วันนี้เอาชุด ยู แอล มาเล่นนะครับ โดนแล้ว นี่ ตาเดือน นี่ใช้ชุด ยู แอล เล่นนะครับ โดนเลยครับตัวแรก ปลาตาเดือนนะครับ กัดเหยื่อเมกะเคสนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยครับ อุ้ยอุ้ย หลุดแล้ว เดี๋ยวมาตามหาตัวต่อไปกันต่อ ลูกปลาพงแดงเยอะนะ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
โอ้ยกระสูบ
โดนแล้วครับ
ถ่ายถ่ายแล้ว
โดนแล้วครับ ปากท่อครับปากท่อ
ใหญ่ครับ ใส่ใส่ผมก็ได้ เดี๋ยวผมก็ปลาก็ ปลาเป็นปันโปรโมทนะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
นี่ครับ
ปลาแล้วครับเห็นปลาแล้วกระพง
อ๋อกระพงแดงดอก
กระพงแดงครับ มาแล้วครับ ยกได้ไหม
อย่า พงแดงครับ
อืม
นี่ครับ
มืดไปนิดนึง มืดไปนิดนึง อ่า
นี่ครับ
พงแดงใสสวยครับ
นึกว่ากระสูบนะครับ
ก็
เป็นฝายครับ ข้างล่างนู้นประมาณหนึ่งกิโลลงไปถึงทะเลครับ
หมายใต้สะพานนะครับ ข้างบนเป็นฝายเก็บน้ำหมู่บ้านนะครับ
นี่ครับผลงานครับ ไซส์สวยนะครับ ประมาณครึ่งโล รอกที่ใช้ เอฟ เอ็กซ์ เบอร์พันนะครับ คันเวทสองขีดแปดนะครับ โอเคครับ กัดเหยื่อเมกะเคสครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ